รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือรายการภูมิสมดุลค่ะรายการที่อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมนะคะให้หันมาดูแลสุขภาพด้วยการสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลซึ่งเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพในยุคปัจจุบันนะคะเรื่องราวที่ปลาจะนำเสนอในวันนี้นะคะเป็นเรื่องของงานวิจัยของนักวิทยาศาสตร์ไทยเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาติดตามชมนะคะว่าการปรับภูมิสมดุลจะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตได้อย่างไรค่ะค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เราจะมาไขปัญหาเรื่องของโรคข้อเข่าเสื่อมนะคะซึ่งขณะนี้ปลานั่งอยู่กับหัวหน้าคณะนักวิจัย Operation บิม นะคะซึ่งท่านเป็นประธานบริหารบริษัท เอเชียนไฟโตซูติคอล จำกัดมหาชนหรือว่า APCO ค่ะท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์พิเชษฐ์วิริยะจิตราค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับปลาครับ
ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ก่อนอื่นต้องเรียนถามอาจารย์นะคะถึงสาเหตุของการเกิดโรคข้อเข่าเสื่อมก่อนค่ะอาจารย์ว่าเกิดจากอะไรอะคะ
ครับในกลุ่มผู้หญิงถ้าอายุห้าสิบขึ้นหรือหลังวัยทองเนี่ยอาการเสื่อมจะเป็นไปอย่างรวดเร็วแล้วก็อาการปวดจะจะมีมากขึ้นมากขึ้น
อืม ค่ะ
ก็จะเป็นในผู้หญิงมากกว่าผู้ชายนะฮะก็ด้วยสาเหตุที่เขาก็ปรับเปลี่ยนฮอร์โมนนี่แหละนะครับแล้วการที่มันเสื่อมก็เพราะมันเกิดขึ้นจากการใช้งานมากเกินไปนะครับ
อืม
บางคนอาจจะไม่ถึงวัยเลยก็เสื่อมได้แล้วเพราะเนื่องจากว่ามีอาการใช้งานมากกว่าปกติทีนี้พอเสื่อมแล้วถ้ามันเสื่อมเฉยๆมันก็ไม่มีปัญหาแต่มันเสื่อมแล้วมันเจ็บอะสาเหตุของความเสื่อมที่เราพูดถึงเสื่อมแล้วก็เจ็บก็เป็นเพราะว่าในระหว่างที่เข่าเนี่ยทุกข้อทุกข้อเนี่ยมันจะมีกระดูกอยู่สองชิ้น
ค่ะ ค่ะ
นะมันจะมีกระดูกอ่อน
ค่ะ
ที่เป็นคล้ายๆกับฟองน้ำขัดไว้อยู่เวลาที่เราขยับข้อมันก็จะไม่เจ็บถ้ามีฟองน้ำรองอยู่ไอ้ฟองน้ำนั่นคือกระดูกอ่อนที่ฝรั่งเรียกว่า
ค่ะ
cartilage นะฮะหรือบางคนก็เรียกกระดูกผิวข้อนะครับ
ค่ะ
ไอ้ตรงนั้นมันจะเป็นตัวดูดซับการกระแทกกระเทือนหรือการขัดกันของกระดูกสองข้อข้อเข่าก็เหมือนกันเราจะมีกระดูกอ่อนอยู่แล้วก็กระดูกอ่อนนี่ทำหน้าที่ของมันอย่างดีเลยในการทำการดูดซับการขัดกันของกระดูกสองข้อข้อบนและข้อล่างนะครับ
ค่ะ
เวลาเราเดินเวลาเราเหินเวลาเราวิ่งนะฮะที่มันไม่เจ็บมันไม่ขัดกันก็เพราะมีกระดูก อ่อนตรงเนี้ยหรือกระดูกผิวข้อตรงเนี้ยทำหน้าที่เป็นฟองน้ำไว้
ค่ะ
ทีนี้พอเราอายุเยอะขึ้นนะหรือใช้งานมากเกินไปไอ้กระดูกผิวข้อมันก็เสื่อมก็เสื่อมเร็วๆขึ้น
ค่ะ
พอกระดูกผิวข้อเสื่อมปั๊บมันกลายเป็นกระดูกสองข้อนี่มันขัดกันจริงๆแล้ว
อืม
ขัดกันก็ก็เจ็บกันแน่นอนนะฮะ
ค่ะ
พอเจ็บปุ๊บมันก็ทำให้เกิดอาการอักเสบไอ้ตรงนี้ความทรมานมันมานะฮะ
อืม
ยิ่งเจ็บมากยิ่งปวดมากยิ่งเสื่อมมากๆมันมันก็ต้องก็ต้องหาทางวิธีการดูแลนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะที่เราพบก็คือว่าหลายๆคนเนี่ยที่มีความเสื่อมของผิวข้อเนี่ยเขาแทบจะดำรงชีวิตอยู่แต่ละวันไม่ได้เลยนะฮะแต่ละวันนี่มีแต่ปัญหาแล้วก็เดินเหินก็ไม่ได้จะออกไปไหนทีก็ต้องนั่งรถเข็นพ่อแม่ทั้งไอ้พี่
ค่ะ คือใช้ชีวิตประจำวันลำบากขึ้นใช่ไหมคะค่ะ
ลำบากมากนะฮะ ก็เป็นภาระให้กับลูกกับหลานนะครับ
อืม
ก็ทำให้เกิดความไม่มั่นใจในตัวเองไม่ว่าจะทำอะไรก็เป็นห่วงว่าลูกหลานจะลำบากต้องพาตัวเองออกไปข้างนอกอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งเรื่องเหล่านี้เอ่อเราไม่เคยคิดเลยว่ามันจึงเป็นปัญหาหนักนะครับแต่หลังจากที่เราเราได้ประสบพบกับคนที่มีปัญหาเหล่านี้เรารู้เลยว่าโอ้ถ้าเราได้ช่วยคนเหล่านี้ซึ่งเราได้ทำแล้วเนี่ย
ค่ะ
โอ้มันมีความสบายใจอย่างมากมายมหาศาลเพราะว่ามันเหมือนกับพลิกชีวิตของคนที่เขาทรมานมากจริงๆคนที่ไม่เคยทรมานอาจจะไม่เคยรู้นะครับแต่หวังว่าคงจะไม่ต้องรู้นะ
ค่ะ
<laughs> นะ
คงไม่มีใครอยากจะเกิดกับตัวอยู่แล้วนะคะ
ใช่ใช่ครับ
ทีนี้ในเรื่องของการปรับภูมิสมดุลล่ะคะอาจารย์ มันมีความเกี่ยวข้องยังไงคะกับโรคข้อเข่าเสื่อมคะอาจารย์
โอเค คือเรื่องของภูมิสมดุลก่อนอื่นเราก็ต้องเข้าใจว่าภูมิสมดุลจริงๆเราใช้คำว่าภูมิสมดุลเนี่ยเป็นคำย่อที่เราย่อมาจากภูมิคุ้มกันสมดุลนะครับในหลักการก็คือว่าถ้าร่างกายของเรามีภูมิคุ้มกันที่สมดุลแล้วเราจะไม่เป็นโรคอะไรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
แพ้อากาศจนกระทั่งเป็นมะเร็งเกิดขึ้นเนื่องจากว่าเรามีร่างกาย
ค่ะ
ที่มีภูมิคุ้มกันไม่สมดุลทั้งนั้นนะฮะ
ค่ะ
แล้วภูมิคุ้มกันที่ไม่สมดุลสมดุลหรือว่าสมดุลเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรควบคุมด้วยอะไรก็ควบคุมด้วยเม็ดเลือดขาวในร่างกายของปลาของผมของท่านผู้ชมเนี่ย
ค่ะ
จะมีเม็ดเลือดขาวอยู่ตั้งแต่ สองหมื่น ล้านถึง ห้าหมื่นห้าพัน ล้านเม็ดมากน้อยก็แล้วแต่กับคนผู้ชายก็จะมีมากกว่าผู้หญิงหน่อย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะของผู้หญิงนะผู้หญิงจะมี
ค่ะ
เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้ชายก็ไม่ด้วยไม่ตกไปน้อยอกน้อยใจเพราะว่า ตัวเรามันน้ำหนักน้อยกว่านะฮะ
ค่ะ
ตัวใหญ่น้อยกว่าหรืออยากจะให้มีเยอะๆ
มีมากไปก็ไม่ดีใช่ไหมคะอาจารย์
เพราะ เพราะว่าตัวมันจะต้องใหญ่ด้วยนะ
อ๋อ
<laughs> ก็เพราะในหลักการก็คือว่าใน
ค่ะ
สองหมื่น ล้านถึง ห้าหมื่นห้าพัน ล้านเม็ดซึ่งเป็นกองทัพที่ยิ่งใหญ่มากนะฮะของเม็ดเลือดขาวในร่างกายของเราเนี่ยคือสิ่งที่ธรรมชาติสร้างมาให้ดูแลภูมิคุ้มกันในร่างกายให้สมดุลนะฮะ
อืม อืม
แล้วภูมิคุ้มกันในสมดุลเกิดขึ้นแล้วร่างกายก็จะไม่เป็นอะไร เราเป็นโรคก็เพราะว่ามีความไม่สมดุลของภูมิคุ้มกันนะครับ
ค่ะ
ทีนี้แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าภูมิสมดุล มันมันปรับเปลี่ยนเป็นยังไงแล้วทำให้เกิดอาการต่างๆได้ยังไง เรารู้ว่าในร่างกายของเรามีเม็ดเลือดขาวหลายชนิดนะ
ค่ะ
มีเม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่งเรียกว่าเม็ดเลือดขาว T helper cell เม็ดเลือดขาวตัวช่วยหรือเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันนี่แหละ เม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันเนี่ยมันจะปรับเปลี่ยนวิธีการสกัดสารการหลั่งสารออกมาเพื่อจะดูแล ร่างกายโดยการไปสั่งเม็ดเลือดขาวตัวอื่นหรืออวัยวะอื่นๆให้ทำหน้าที่ปรับให้ร่างกายที่มีภาวะภูมิคุ้มกันไม่สมดุลกลับสู่ภาวะสมดุลได้ แล้วตรงนี้แหละเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันนี่แหละคือเม็ดเลือดขาวที่เราต้องพยายามคุยกับเขาต้องพยายามทำงานกับเขาวิธีการทำงานกับเขาเเราก็ใช้อาหารที่ที่ไม่เป็นพิษเป็นภัยเราก็มีการสกัดจากมังคุดจากงาดำจากถั่วเหลืองจากฝรั่งพบกแล้วก็มาผสมกันให้เขาไปทำงานกับเม็ดเลือดขาว
อืม ค่ะ อืม
ภูมิคุ้มกันเหล่านี้สั่งให้เขาหลั่งสารบางตัวมากที่มากไปให้มันน้อยลงที่น้อยไปให้มันมากขึ้น ทีนี้กรณีของข้อเสื่อมนะฮะข้อเสื่อมเนี่ยมันก็เกิดขึ้นเนื่องจากว่า
ค่ะ
ร่างกายของเรามีเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันเนี่ย หลั่งสารภูมิคุ้มกันเยอะเกินไป
อืม เม็ดเลือดขาวหลั่งสารภูมิคุ้มกันเยอะเกินไปอ๋อค่ะ
ใช่ใช่ หลั่งเยอะเกินไปพอหลั่งเยอะเกินไปเนี่ยแทนที่จะดีมันกลับไม่ดีนะภูมิคุ้มกันถ้าถ้ามันมีมันดีแต่ถ้ามากไปมันเริ่มทำร้ายตัวเราเอง
ค่ะ คือถ้าไม่สมดุลนี่คือไม่ดีแล้ว
ใช่
ค่ะ
มันก็เริ่มทำลายไอ้บริเวณที่เกิดการขัดกันทำให้เกิดการอักเสบมากขึ้น
อืม
แล้วก็ทำลายกระดูกต่อไปด้วยนะเพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้เช่นนี้สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือไอสารที่เม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันมันหลั่งเยอะเกินไปเราต้องทำท่านที่ลดมันลงมาวิธีการที่เราทำเราก็ใช้สารที่สกัดได้จากมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกซึ่งก็สารเป็นต่างก็เป็นองค์ประกอบของเป็นพืชที่ปลอดภัยอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เมื่อเมื่อมันปลอดภัยเช่นนี้แล้วเราก็สกัดมันแต่เฉพาะส่วนที่มันทำงานกับเม็ดเลือดขาว ผสมกันแล้วก็บรรจุเข้าไปในแคปซูลนะครับแล้วก็ทำการทดสอบว่ามันทำงานกับเม็ดเลือดขาวอย่างที่เราปรารถนาหรือเปล่านะฮะ
ค่ะ
ก็ให้รับประทานไปคนละสี่แคปซูลต่อวันต่อเนื่องกันสิบห้าวัน แล้วก็เจาะเม็ดเลือดขาวออกมาดูนะครับว่าเม็ดเลือดขาวเนี่ยมีการหลั่งสารที่มันมากเกินไปอย่างไรนะฮะแล้ววิธีการที่เราจะวัดว่ามันมากไปน้อยไปเนี่ยเราก็วัดเปรียบเทียบกับ
ค่ะ
อาสาสมัครอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งใช้ยาหลอกใช้ผลิตภัณฑ์ซึ่งไม่มีอะไรเลยใช้แคปซูลแป้งนะ
อืม ค่ะ
กินแล้ววัดสองกลุ่มแล้วเราก็มาเปรียบเทียบกันว่าไอสารซึ่งทำให้เกิดปัญหาเนี่ยมีอยู่สามตัวนะคือ ที เอ็น เอฟ อัลฟา interleukin หก แล้วก็ interleukin สิบเจ็ด ทั้งสามตัวนี้คือสารซึ่ง เป็นสารสร้างภูมิคุ้มกันให้เราแต่กรณีมากเกินไปแล้วมันก็โจมตีเราเองตัวเราเองมันจะลดลงไปอย่างไรนะครับเราก็จะพบว่าเมื่อเปรียบเทียบกันระหว่างสองกลุ่มแล้วกลุ่มที่รับประทานแคปซูลของเราเนี่ย
ค่ะ
มันจะลดตัวแรกลงไป เหลือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเอง ที เอ็น เอฟ อัลฟา จากร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เหลือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์
เหลือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ตัวที่สอง interleukin หก จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลือ หกสิบห้า ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วตัวที่สาม interleukin สิบเจ็ด จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งสามตัวเนี่ยคือต้นเหตุของปัญหาของอาการเสื่อม อาการอักเสบแล้วก็ทำลายกระดูกต่อไปเรื่อยๆเมื่อมันลดลงไปมากมายอย่างเนี้ยปลาคิดว่ามันจะดีขึ้นไหมล่ะ
อืม อาการปวดก็ต้องหายไปใช่ไหมอาจารย์
ใช่ แล้วก็
อ๋อ
ก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า
ค่ะ
เลือดของทุกคนเหมือนกันหมดนะ
ค่ะ
ถ้าหากว่าในการดูแลอาการต่างๆเนี่ยเราใช้ ผลิตภัณฑ์ซึ่งเกิดขึ้นอยู่ในตลาดยาเนี่ย บางทีมันอาจจะตอบรับไม่เหมือนกันเพราะบางคนทานรับประทานอาหารแตกต่างกันอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่แตกต่างกันการตอบรับอาจจะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
แต่เม็ดเลือดขาวของทุกคนเหมือนกันหมด เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้จากการดู ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงของสารที่หลั่งออกจากเม็ดเลือดขาวอย่างไร เฉลี่ยแล้วออกมามันต้องใช้ได้กับทุกคนหมดไม่ว่าเขาอยู่ในสภาพแวดล้อมอย่างไรก็ตาม
อืม มันเหมือนไปปรับที่ต้นเหตุจริงๆเลยใช่ไหมคะอืม
ใช่ใช่ครับ แล้วก็วิธีการที่เราไปปรับที่ต้นเหตุเราไปทำงานเป็นเลือดขาวนะ
ค่ะ
ธรรมชาติของเราแท้ๆนะแล้วเราก็ใช้อาหารนะซึ่งไม่ไม่ซึ่งปลอดภัยได้ผลข้างเคียงอยู่แล้วนะใช้ไปแล้วเพียงแต่ทำให้เม็ดเลือดขาวมันกลับสู่ภาพปกติอันตรายไหม ไม่มีทางที่เป็นอันตรายเลย
อืมไม่มีทางค่ะ
ผลข้างเคียงมีไหมไม่มีเลยนะเพราะว่ามันเกิดขึ้นจากการที่เราอะไรมังคุด
อืม ฝรั่ง
งาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกมันปลอดภัย
ถั่วเหลือง ธรรมชาติหมดเลยใช่ไหมคะอาจารย์อืม
ธรรมชาติหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าเราบอกว่าเรานำมาจากสารที่เป็นธรรมชาติกินแล้ว แต่เมื่อมาผสมกันในสัดส่วนที่เราทำเนี่ยแล้วมันยังเป็นอันตรายได้ไหมอ้าวคนก็จะถามละ
อืม
เราก็ทดสอบอีกนะครับทดสอบต่อไปในกลุ่มระยะยาวเลยนะครับสี่คนห้าคนสิบคนสิบกว่าคน
ค่ะ
ระยะยาวบางทีก็เป็นเป็นเดือนเป็นปีก็ปรากฏว่าไม่มีปัญหาใดๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็มีความมั่นใจว่า
ค่ะ อืม
สิ่งที่เราทำขึ้นมาจากอาหารเนี่ยถึงแม้ว่ามันผสมกันเพื่อจะเสริมประสิทธิภาพกันมากมายเนี่ยนะมันก็ไม่ก่อให้เกิดปัญหาใดๆมีการดูต่อไปว่าเอาถ้ามันไม่มีอาการผิดปกติร่างกายแล้วเม็ดเลือดขาวเนี่ยมันจะเปลี่ยนรูปเป็นร่างไปไหมหรือเม็ดเลือดแดงจะเปลี่ยนรูปเป็นร่างไปไหม
ค่ะ
อย่างเช่นเคยกลมๆมันเคยบิดเบี้ยวไปไหม
อืม
เราก็ดูไอ้สันฐานของเม็ดเลือดเหล่าเม็ดเลือดเหล่านี้นะก็พบว่าไม่มีอะไรเลยเพราะฉะนั้นสรุปได้เลยครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัยไร้ผลข้างเคียง
ไร้ผลข้างเคียง
แน่นอน
อ๋อ
ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า บางคนที่เป็นหนักๆอาจจะต้องไปผ่าเข่าแล้ว
อืม
เอ๊ะทำไมใช้ไปใช้ไปเขาไม่ต้องผ่าเข่าอีกละ
อืม
เป็นไปได้ยังไงหรือ
ค่ะ
แล้วเมื่อเดิมทีมันกระดูกหมอนสองชิ้นมันขัดกันอยู่เนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้มันหายอักเสบแล้วมันไม่ขัดกันอีกหรือนะฮะมันก็ต้องต้องขัดกันอีกถูกไหม
อืม ค่ะ
แต่สิ่งที่เราพบก็พบว่าสารที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลเนี่ยคือสารจากสกัดจากมังคุดจากงาดำจากถั่วเหลืองจากฝรั่งจากบัวบกเนี่ย ต่างก็มีคุณสมบัติในการสร้าง กระดูกอ่อน
อืมเสริมสร้าง
อืม หรือกระดูกผิวข้อนะครับ
อ๋อค่ะ
ให้เกิดเป็นฟองน้ำขึ้นมาอีกทีไอ้ที่สึกไปเนี่ยกลับเข้ามาอีกนะฮะ
อืม ค่ะ
ซึ่งข้อมูลตรงนี้เราไม่ก็มีงานวิจัยแล้วก็มีข้อเอกสารอ้างอิงว่ามันเกิดจริงอย่างนั้นจริงๆ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อฟองน้ำเกิดขึ้นมาดูดซับอาการขัดกันอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
อาการปวดก็จะไม่เป็นอีกแล้วนะครับ
อืม
แล้วคนที่เคยต้องไปผ่าเข่านะซึ่งเสียค่าใช้จ่าย เยอะมากนะฮะ
สูงมากค่ะ
เขาก็พบว่าเขาก็สามารถที่อยู่มีชีวิตอยู่ได้เท่าที่เราเห็นอยู่ ห้าหก ปีแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ไม่เห็นไปผ่าเข่าเลยนะฮะก็นี่คือสิ่งที่เรามั่นใจว่านี่จะเป็นวิธีการที่เราช่วยผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากหรือมีปัญหาคุณภาพชีวิตด้อยลงไปจากข้อเข่าเสื่อมที่ได้อย่างปลอดภัยไร้ผลข้างเคียงที่สุดแล้วผมก็คิดว่าไอ้สูตรที่นักวิทยาศาสตร์ทำนี่นะครับ
ค่ะ
อยากจะมอบให้เป็นมรดกของสังคมไทย ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทยและถ้าโอกาสดีๆเราก็อาจจะมีโอกาสสร้างเศรษฐกิจให้กับประเทศชาติโดยการส่งไปจำหน่ายในต่างประเทศด้วยนะครับ
ค่ะ ถือว่าเป็นนวัตกรรมใหม่เลยนะคะอาจารย์ในการปรับภูมิสมดุลนะคะ ให้ดูแลผู้ที่มีปัญหาข้อเข่าเสื่อมนะคะอาจารย์
ครับ
เดี๋ยวช่วงต่อไปนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาชมช่วงหน้ากันเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องโรคมะเร็งนะคะ ในปัจจุบันเป็นโรคที่จะเรียกว่าน่ากลัวก็ก็ค่อนข้างน่ากลัวนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นกันเยอะมากๆนะคะ ทั้งในประเทศไทยเองแล้วก็ทั่วโลกนะคะ ซึ่งก็ยังมีวิธีการรักษาต่างๆนะคะ แต่ว่านี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ กับการปรับภูมิสมดุลนะคะ ซึ่งตอนนี้ปลายอยู่กับท่านศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์วิริยะจิตรานะคะ ซึ่งท่านเป็นหัวหน้านักวิจัย Operation บิม นะคะ แล้วก็เป็นประธานบริหารบริษัท Asian Phytoceutical จำกัดมหาชนหรือว่า APCO ด้วยนะคะ ขอเรียนถามอาจารย์ถึงโรคมะเร็งค่ะอาจารย์มันมีสาเหตุมาจาก อะไรคะอาจารย์
ครับง่ายๆเลยครับ ก็สาเหตุจากการที่ร่างกายของเรามีภูมิคุ้มกัน น้อยเกินไป
ค่ะ
เราก็ไม่สามารถต่อสู้กับมะเร็งได้เซลล์มะเร็งเนี่ยก็เดิมทีก็เป็นเซลล์ปกติในร่างกายแหละนะฮะทุกคนมีเซลล์ปกติในร่างกายแล้วก็มีโอกาสเป็นมะเร็งเท่ากันหมด
ค่ะ
แล้ววันดีคืนดี มันก็ถูกกระตุ้น ก็จากเซลล์ปกติมันก็กลายเป็นเซลล์มะเร็งแล้วมันก็โตเร็วโตเร็วก็เบียดเบียนไปเซลล์อื่นๆแล้วในที่สุดก็ทำให้เกิดการเจ็บปวดและนั้นก็เสียชีวิต เป็นเรื่องที่คณะนักวิจัยของเราเนี่ย ตระหนักอยู่ตลอดเวลาแล้วก็หวังอยู่ หวังอยู่ตลอดเวลาว่าสักวันหนึ่ง เราจะมีวิธีการจัดการกับเซลล์มะเร็งที่ปลอดภัยไร้ผลข้างเคียงที่สุด ซึ่งก็จะเป็นมรดกของคนไทยเลย แล้วก็ช่วยคนไทยเยอะมาก ปัจจุบันคนไทยตายด้วยมะเร็ง ชั่วโมงหนึ่งแปดคน
อืม
แปดคน
ชั่วโมงละแปดคนเหรอคะ
ที่เราคุยกันมาเนี่ย
ค่ะ
ครึ่งชั่วโมงแล้วตายไปแล้วสี่คน
ค่ะ โห
น่ากลัวไหม
น่ากลัวมาก
นะ
วันหนึ่งก็ เป็นร้อยอะคะอาจารย์
ใช่เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่เร่งด่วนมันหยุดอยู่ไม่ได้เมื่อเรารู้ว่ามะเร็งเกิดขึ้นจากการที่มีภูมิคุ้มกันน้อยเกินไป
ค่ะ
แล้วทำไมล่ะ เราจะ ไม่ไปเพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราให้ไปสามารถสู้กับมะเร็งได้
อืม
ปัจจุบันนี้เราทำสำเร็จแล้ว
ค่ะ
ทำสำเร็จตั้งแต่ปี สองพันแปด นะครับก็เพียงแต่ขอวิงวอนว่าสิ่งที่ผมพูดตรงนี้แม้ว่าผมรู้ว่าเสี่ยงต่อการถูกโจมตี แต่ผมคิดว่าจำเป็นอย่างยิ่งต้องประกาศให้คนเขารู้จะได้รับประโยชน์จากการที่การวิจัยของเราแล้วก็ถ้าหากว่ามีการเผยแพร่ต่อไปแล้วก็ช่วยคนเยอะนะครับ แล้วนอกจากว่าช่วยลดยา ที่เราต้องสั่งเข้าจากต่างประเทศเพื่อมาช่วยคนไทย
ค่ะ
โอกาสของการทำให้เศรษฐกิจของบ้านเราดีขึ้นขอให้มันออกมาเป็นผลผลิต ที่ทำให้ คนไทยภาคภูมิใจ ให้เป็นมรดกของชาติไทยต่อไปนะครับ
กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ว่ามีความเกี่ยวข้องกับโรคมะเร็งยังไงคะ
ครับ อย่างที่เราพูดไปเมื่อกี้นี้มะเร็งเกิดขึ้นจากว่าร่างกายของเรามีภูมิคุ้มกันน้อยเกินไป
ค่ะ
เมื่อมีภูมิคุ้มกันน้อยมันก็เป็นมะเร็งง่าย ทีนี้ แล้วเราจะจัดการกับมันยังไงเมื่อเรารู้เช่นนี้แล้ว มะเร็งมันเกิดขึ้นในร่างกายแล้วล่ะเราจะทำอะไรกับมันปรับภูมิสมดุล
ค่ะ
แล้วก็ให้ร่างกายจัดการกับมันเอง สิ่งที่เราทำก็คือสกัดจากมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบกแล้วก็ผสมกันลักษณะเสริมประสิทธิภาพ
ค่ะ
เสริมประสิทธิภาพหมายความว่าอย่างนี้หนึ่งบวกหนึ่งไม่ใช่สอง หนึ่งบวกหนึ่งให้มันเป็นสี่ ให้สิบห้าได้ไหมเออให้มันทวีคูณวิธีการอย่างเนี้ยเป็นวิธีการเสริมฤทธิ์เสริมฤทธิ์กันเสริมประสิทธิภาพกันซึ่งเป็นวิธีการของการพัฒนาผลิตภัณฑ์วิทยาศาสตร์เมื่อปรับรวมกันแล้ว
อ๋อทวีคูณขึ้นไปอะค่ะ
สารสกัดมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบกแล้วก็สามารถไปกระตุ้น เม็ดเลือดขาวนะฮะ ภูมิคุ้มกัน
ค่ะ
เม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันก็จะหลั่งสารภูมิคุ้มกัน สารภูมิคุ้มกันที่หลั่งเม็ดเลือดขาวหลั่งก็จะไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาต เม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันไม่ได้ทำหน้าที่จัดการกับอะไรเลย
ค่ะ
เป็นเพียงตัวไปกระตุ้น
ค่ะ
แต่เม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตที่อยู่ร่างกายของเราเนี่ยแหละเป็นตัวที่มันถูกติดเทอร์โบ
อืม
แล้วก็ไปจัดการกับเซลล์มะเร็ง
อื
นะครับ
ม
เม็ดเลือดขาวที่เราทำให้มันมีถูกกระตุ้นขึ้นมาก็เม็ดเลือดขาว ที เอช หนึ่ง ที เอช เก้า ที เอช สิบเจ็ด นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีสารที่เม็ดเลือดขาวหลั่งออกมาคือ interleukin สิบแปด
อืม
ทีนี้เรามาดูว่า วิธีการที่เราทำอย่างนี้ทำยังไงนะครับ
ค่ะ
ถ้าหากว่าเรามาดูแคปซูลที่เราคิดค้นขึ้นมาแล้วก็ทดสอบกับอาสาสมัคร
ค่ะ
สิบห้า วัน ใช้รับประทานวันละสี่แคปซูล เราก็จะพบว่า เม็ดเลือดขาว ที เอช หนึ่ง นะที่เราพูดว่าเป็นเม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันน่ะ มันถูกกระตุ้นขึ้นมาสองเท่านะสีเขียวคือ เลือดที่เราวัดจาก อาสาสมัครที่ใช้แคปซูลของเรา
ค่ะ
สีเหลืองคือผู้ที่ใช้แคปซูลแป้งเป็นตัวเปรียบเทียบนะครับจะเห็นว่า ที เอช หนึ่ง ในมวลปฏิกิริยาแรกเนี่ยมันเพิ่มขึ้นสองเท่านะ
อืม ค่ะ
แล้วตัวที่เพิ่มขึ้นจากเม็ดเลือดขาว ที เอช หนึ่ง หลั่งออกมาคือ interferon gamma ไอตัวกลุ่มสุดท้ายเนี่ย
ค่ะ
คือจริงๆ interferon gamma เนี่ยปัจจุบันเป็น ยา ซึ่งเขาขายกันเพื่อรักษาอาการติดเชื้อรวมทั้งมะเร็งด้วย
อืม
แต่เราเพิ่มขึ้นมาในเม็ดเลือดขาว
อืมค่ะ
นะฮะ สองเท่าในเวลาสิบห้าวันโดยการใช้สี่แคปซูลต่อวันนะครับ
ค่ะ
กลุ่มที่สองลูกศรกลุ่มที่สองไอ้จุดที่ชุดที่สามอะแต่ว่าเป็นลูกศรที่สองนะฮะ
ค่ะ
จะมีการเพิ่มขึ้นของ ที เอช เก้า นะ interleukin เก้า เพิ่มขึ้นสองเท่านะครับ แล้วกลุ่มที่สามครับเพิ่มขึ้นของ ที เอช สิบเจ็ด
อืม
จะเห็นว่า สูงปรี๊ดขึ้นไปเลยนะครับ
อืม สูงมากเลยค่ะ
มีการกระตุ้นเม็ดเลือดขาว ที เอช สิบเจ็ด เพิ่มขึ้น ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
จริงๆพูดเราพูดเว่อร์ๆแล้วพูด ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะจริงๆก็คือเพิ่มขึ้นห้าเท่านะครับ
<chuckles> ห้าเท่าค่ะ
ต่างก็จะไปกระตุ้นเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาต
อืม
ให้มีความสามารถติดเทอร์โบ จัดการกับเซลล์มะเร็ง
เซลล์มะเร็ง ค่ะ
อีกต่อหนึ่งขณะนี้เรากำลังเอาธรรมชาติสารสกัดจากธรรมชาติไปกระตุ้นธรรมชาตินั้นนะให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเพื่อไปจัดการกับสิ่งที่ผิดธรรมชาติ
อืม
ให้กลับสู่ธรรมชาติอีกครั้งหนึ่งต่อมา เราจะมีอีกตัวหนึ่ง น้ำมังคุดมาอีกแล้ว
น้ำมังคุดค่ะ
น้ำมังคุด APCO Essence ซึ่งเรา APCO Essence เราก็พูดถึง APCO Essence APCO นี่ก็ชื่อบริษัท
ค่ะ
เป็นงานวิจัยของเราเนี่ย APCO Essence สามร้อย มิลลิลิตร ต่อวันหนึ่งแก้วเต็มๆเนี่ยดื่มสิบห้าวัน
ค่ะ
เราก็จะมีการ เพิ่มขึ้น ของ ที เอช เก้า นะซึ่งวัดจาก interleukin เก้า แล้วก็มีการเพิ่มขึ้นของ interleukin สิบแปดนะครับทั้งสองตัวเมื่อมันเพิ่มมากขึ้นงานวิจัยของนักภูมิคุ้มกันวิทยาเขาบอกว่า ทั้งสองตัวจะเพิ่ม ภูมิต้านทานต่อเชื้อราแบคทีเรียไวรัสเนื้องอกและมะเร็ง
อืม
นั่นก็คือมันไปกระตุกไป ไปเพิ่มเทอร์โบ ให้กับเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาตให้ไปจัดการกับเซลล์มะเร็งเพิ่มขึ้นอีก
ค่ะ
เห็นไหมฮะ เพิ่มขึ้นมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
โอเคนี่คือสิ่งที่เรา ได้จากการดื่มน้ำมังคุดที่เราผลิต สามร้อย มิลลิลิตร ต่อวัน
ค่ะ
หากว่าเรานำทั้งแคปซูลและทั้งน้ำ มาร่วมด้วยช่วยกัน เพียงแต่แยกเวลาให้มันชัดเจนนะ
ค่ะ
แยกเวลาดื่มให้มันชัดเจนเพื่อมันไม่ได้ไปสวนทางไปสวนทางกัน ให้มันไปเสริมกัน ด้วยแยกกำหนดเวลาให้มันไปสวนกันได้ เพิ่มเพิ่มได้จริงๆ เราก็จะได้ประสิทธิภาพในการจัดการกับสิ่งแปลกปลอมที่เข้าสู่ร่างกาย โดยเฉพาะยิ่งเซลล์มะเร็งได้ อย่างยอดเยี่ยมที่สุด
อืม
แล้วปลอดภัยไร้ผลข้างเคียงที่สุด ผมเองทำวิจัยเรื่องมังคุดเกือบ สี่สิบ ปีที่แล้ว
อืม
ชีวิตเกินครึ่งหนึ่งของผม
ค่ะ
ได้ทุ่มเทกับการทำวิจัยเรื่องมังคุด ปัจจุบันนี้ Queen of the Fruit ราชินีของผลไม้นะ ลูกนี้กำลังออกฤทธิ์ออกเดชแล้วก็จะสร้างเศรษฐกิจให้กับประเทศไทยค่อนข้างเยอะจากนี้ไปนะครับ
ค่ะ ค่ะ เมื่อสักครู่นะคะที่อาจารย์ได้บอกเป็นเรื่องของกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะคะ กับการดูแลผู้ที่มีปัญหาเรื่องของโรคมะเร็งนะคะ ซึ่งก็จะช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตนะคะ อย่างที่อาจารย์บอกนะคะ หากท่านผู้ชมนะคะที่ชมอยู่มีข้อสงสัยนะคะ หรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถโทรศัพท์เข้ามาได้นะคะ ที่หมายเลขสายด่วน หนึ่งหนึ่งห้าสี่ นะคะ หรือว่าโทร ศูนย์สอง หกสี่หก สี่แปดศูนย์ศูนย์ นะคะ หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ก็ได้ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท บิมร้อย ดอท คอม นะคะ วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ท่านศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์วิริยะจิตราเป็นอย่างสูงนะคะ ที่มาให้ข้อมูลดีๆกับเราวันนี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ ค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ สวัสดีค่ะ